การเลี้ยงไก่หลักๆแล้วหัวอาหารคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ไก่มีการเจริญเติบโตอาหารไก่มีราคาค่อนข้างแพงจึงทำหัวอาหารไก่เพื่อลดต้นทุนโดยการนำเอาวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์วิธีทำนะครับหั่นต้นกล้วยซึ่งต้นกล้วยนี้ใช้จำนวน2กิโลหัวอาหารไก่ครึ่งกิโลตามด้วยลำ1กิโลจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจำนวน100ซีซีใส่มากกว่า100ซีซีก็ได้เติมน้ำยังไม่ต้องเติมมากจากนั้นก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าเสร็จก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้ไม่ต้องให้แฉะจนเกินไปทำเสร็จแล้วสามารถนำไปให้ไก่ได้เลยสำหรับสูตรหัวอาหารไก่สูตรนี้สามารถเลี้ยงไก่ได้จำนวน20ตัวถ้าเรามีไก่มากกว่า20ตัวเราก็สามารถเพิ่มสูตรขึ้นไปอีกได้รูปแบบการให้อาหารช่วงแรกๆไก่ก็ยังไม่คุ้นชินกับอาหารที่เราทำให้ผ่านไปประมาณ1สัปดาห์นะครับไก่เขาก็จะมีการเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมในการกินหลังจากที่เขาคุ้นชินกับอาหารสูตรนี้นะครับเราก็สามารถทำอาหารไก่ลดต้นทุนสูตรนี้นำมาใช้ได้ตลอดเลี้ยงไก่ได้หลายชนิดไก่ไข่ไก่พื้นบ้านไก่เนื้อหรือว่าพวกเป็ดก็สามารถเลี้ยงได้ครับยังช่วยให้ไก่มีการเจริญเติบโตที่ดีทำให้ไก่อารมณ์ดีสำหรับสูตรหัวอาหารไก่ลดต้นทุนสูตรนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตร์ครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสูตรหัวอาหารไก่ลดต้นทุนครับการเลี้ยงไก่หลักๆแล้วหัวอาหารคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ไก่มีการเจริญเติบโตที่ดีปัจจุบันอาหารไก่มีราคาค่อนข้างแพงจึงหาวิธีทำหัวอาหารไก่เพื่อลดต้นทุนโดยการนำเอาวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ครับหัวอาหารไก่ครึ่งกิโลรำ1กิโลจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง100ซีซีภาชนะสำหรับผสมมีดน้ำเปล่าเศษซากอินทรีย์วัตถุหรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในวันนี้ใช้เป็นต้นกล้วยหรือว่าหน่อกล้วยนะครับที่เราได้ทำการแต่งกอสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะให้ไก่มีการเจริญเติบโตที่ดีให้ไข่ฟองโตถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็สามารถใช้จุลินทรีย์ EM นำมาทำได้หรือว่าเราไม่มีชนิดไหนเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ สำหรับเศษพืชที่เราจะนำมาทำเป็นหัวอาหารไก่ก็สามารถทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเศษผักเศษหญ้าแนะนำก็จะเป็นต้นกล้วยหรือว่าหน่อกล้วยนะครับเพราะว่าต้นกล้วยหน่อกล้วยนี้เป็นพืชที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นแล้วก็ในต้นกล้วยนะครับก็มีสารอาหารค่อนข้างมากในการที่จะนำมาเลี้ยงสัตว์ วิธีทำนะครับหั่นต้นกล้วยซึ่งต้นกล้วยนี้นะครับเราจะใช้จำนวน2กิโลหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหรือถ้าเป็นวัสดุอย่างอื่นก็2กิโลนะครับ หัวอาหารไก่ครึ่งกิโลครับ ตามด้วยลำ1กิโล จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับจำนวน100ซีซีหรือใส่มากกว่า100ซีซีก็ได้ถ้าเรามีมากทำการเติมน้ำนะครับยังไม่ต้องเติมมาก จากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้ไม่ต้องให้แฉะจนเกินไปนะครับ ทำเสร็จแล้วเราก็ให้ไก่ได้เลยสำหรับสูตรหัวอาหารไก่สูตรนี้สามารถเลี้ยงไก่ได้จำนวน 20 ตัว ถ้าเรามีไก่มากกว่า 20 ตัวเราก็เพิ่มสูตรขึ้นไปอีกได้ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะเก็บอาหารควรที่จะให้ไก่กินให้หมดเลยภายในครั้งเดียว หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาให้ไก่ในวันนี้เราจะให้เป็นจุดปริมาณไก่ตอนนี้ก็ประมาณ 20 ตัวนะครับ สำหรับรูปแบบการให้อาหารช่วงแรกๆไก่ก็ยังไม่คุ้นชินกับอาหารที่เราทำให้ผ่านไปประมาณ 1 สัปดาห์นะครับไก่เขาก็จะมีการเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน หลังจากที่เขาคุ้นชินกับอาหารสูตรนี้ เราก็สามารถทำอาหารไก่ลดต้นทุนสูตรนี้นำมาใช้ได้ตลอด อาหารไก่สูตรนี้เลี้ยงไก่ได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่หรือว่าไก่พื้นบ้าน รวมไปจนถึงไก่เนื้อ หรือว่าพวกเป็ดก็สามารถเลี้ยงได้ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่อาหารไก่ลดต้นทุนสูตรนี้ก็ช่วยลดต้นทุนนะครับในการที่ซื้อหัวอาหารไก่ยังช่วยให้ไก่มีการเจริญเติบโตที่ดีทำให้ไก่มีอารมณ์ดี อุปกรณ์ที่เรานำมาทำก็หาได้ง่ายทำเสร็จแล้วเราก็สามารถนำเอาไปให้ไก่ได้เลย โดยไม่ต้องหมักสำหรับท่านผู้ชมที่เลี้ยงไก่ก็สามารถนำเอาสูตรหัวอาหารไก่สูตรนี้ไปทดลองใช้กับไก่ที่ท่านเลี้ยง หรือว่าท่านมีเศษวัสดุทางการเกษตรเหลือใช้ไม่รู้ว่าจะนำไปทำอะไรลองนำเอามาทำเป็นหัวอาหารไก่ลองดูเพื่อจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปอีกสำหรับสูตรหัวอาหารไก่ลดต้นทุนสูตรนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ